วัน christmas เป็นการเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ และเราทุกคนรู้ว่าวันนั้นคือวันที่ 25 ธันวาคมใช่ไหม จริงๆ แล้วเราไม่รู้หรอก ประเพณีกล่าวว่าพระเยซูประสูติเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน แต่เราไม่มีใบประสูติของพระองค์ ดังนั้นมีใครรู้จริงๆ ไหมว่า พระเยซูประสูติเมื่อไหร่ และทำไมวัน christmas ถึงมาอยู่ในเดือนธันวาคม นักวิชาการไม่มีคำตอบเดียวสำหรับคำถามนี้ มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายอย่างเกี่ยวกับวันที่นี้ ซึ่งทั้งหมดมีต้นกำเนิดมาจากโลกกรีกโรมัน บางคนเชื่อว่าวันที่ 25 ธันวาคม เป็นวันที่พระเยซูประสูติจริง ๆ ด้วยผลงานของชายที่ชื่อเซ็กซ์ตุส จูเลียส แอฟริกานัส บางคนเชื่อว่าคริสตจักรโรมันเลือกวันนั้นเพื่อให้ตรงกับการเฉลิมฉลองวันเหมายันของพวกเขา และบางคนเชื่อว่าคริสตจักรเลือกวันนั้นเพื่อพยายามลดทอนการเฉลิมฉลองของพวกนอกรีตที่มีอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แต่เดี๋ยวก่อน วันที่ 25 ธันวาคมไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ที่ไหนสักแห่งหรอ จริงๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ เซ็กซ์ตุส จูเลียส แอฟริกานัส เป็นคนแรกที่เสนอวันที่นั้น ซึ่งเป็นเวลากว่า 200 ปีหลังจากที่เชื่อกันว่าพระเยซูประสูติ แอฟริกานัสเป็นคริสเตียนคนแรกที่สร้างลำดับเหตุการณ์สากลขึ้นมา กล่าวคือ ประวัติศาสตร์ตั้งแต่การสร้างโลกจนถึงยุคของเขาเอง เขาคิดว่าพระเยซูต้องทรงปฏิสนธิในวันที่ 25 มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่เขาเชื่อว่าโลกถูกสร้างขึ้น จากนั้นเขาก็เพิ่มอีก 9 เดือนเพื่อให้ได้วันที่ประสูติในเดือนธันวาคม และคริสตจักรโรมันไม่ได้ยอมรับวันที่นี้อย่างเป็นทางการเป็นเวลาอีก100 ปีต่อมา พวกเขาเริ่มเฉลิมฉลองวัน christmas ในวันที่ 25 ธันวาคม ในปี 336 ในรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนติน ดังนั้นแอฟริกานัสใช้เวลาถึง1ศตวรรษในการโน้มน้าวให้คริสตจักรเชื่อว่าเขาคำนวณถูกต้องหรือไม่ ไม่ใช่เสียทีเดียว ในศตวรรษที่ 3 จักรวรรดิโรมันยังไม่รับเอาศาสนาคริสต์มาเป็นศาสนาประจำชาติ แทนที่จะเฉลิมฉลองวัน christmas พวกเขาเฉลิมฉลองการเกิดใหม่ของดวงอาทิตย์ที่ไม่พ่ายแพ้ หรือ Sol Invictus โดยพื้นฐานแล้ว พวกเขาจัดงานฉลองเพราะวันเริ่มยาวขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคม หลังจากที่จักรพรรดิคอนสแตนตินทรงประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของโรม เรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดของดวงอาทิตย์ ก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับการประสูติของพระบุตรของพระเจ้าในความเชื่อของศาสนาคริสต์ และพวกเขาเฉลิมฉลองการกลับมาของดวงอาทิตย์ หรือ Sol Invictus ในวันใด ใช่แล้ว วันที่ 25 ธันวาคม บางคนคิดว่านี่ไม่ใช่แค่การเล่นคำธรรมดาธรรมดาหรอก นอกจากวันเฉลิมฉลองโซอินวิกตัสในวันที่ 25 แล้ว ช่วงวันต่างๆ รอบๆ วันเหมายัน ยังรวมถึงการเฉลิมฉลองเทศกาลซาเทอร์นาเลีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการให้ของขวัญและการจัดงานเลี้ยง และการประสูติของเทพเจ้ามิทรา เทพเจ้าแห่งแสงสว่างและความภักดีที่ได้รับความนิยม การเปลี่ยนศาสนาของจักรวรรดิไม่ใช่เรื่องเล็ก และอาจเป็นไปได้ว่าคอนสแตนตินคิดว่าการกำหนดให้มีการเฉลิมฉลอง christmas ในเวลานั้น อาจช่วยลดทอนการต่อต้านศาสนาคริสต์ได้ เรารู้ว่าการเลือกวันที่ 25 ธันวาคมนั้นเป็นที่ถกเถียงกัน ในจักรวรรดิโรมันตะวันออก พวกเขาชอบวันที่ 6 ธันวาคมมากกว่า เราจะได้รู้ความจริงทั้งหมดไหม อาจจะไม่ก็ได้ christmas ไม่ได้กลายเป็นเทศกาลสำคัญของศาสนาคริสต์ที่มีพิธีกรรมเฉพาะของตัวเองจนกระทั่งศตวรรษที่ 9 ดังนั้นในเวลานั้นพวกเขาก็ใช้ข้อความที่เก่าแก่กว่านั้นอยู่แล้ว แต่บางทีส่วนหนึ่งของเสน่ห์ของ christmas ก็คือความลึกลับของมันทั้งหมด ไม่ว่าต้นกำเนิดจะเป็นอย่างไร การมีเหตุผลให้ตั้งตารอในวันที่มืดที่สุดของปีก็เป็นเรื่องดี